ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง อีกครั้งนะคะ ในวิชานี้นะคะเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ โดยเรามาเจอกันอีกแล้วในตอนที่สองนะคะ ในหน่วยของขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปะวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาไทยนะคะ โดยตอนที่สองนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยนั่นเองค่ะ ภูมิปัญญาไทยคืออะไรนะคะ ภูมิปัญญาไทยเนี่ยก็คือเกิดจากองค์ความรู้ ทักษะความสามารถประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม กับสภาพแวดล้อมของตนเอง โดยภูมิปัญญาไทยเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตตามแผนวิถีไทยได้อย่างชัดเจนเลย ก็คือสรุปได้ง่ายนะคะ ภูมิปัญญาไทยเนี่ยก็คือเกิดมาจาก คนสมัยก่อนๆเนี่ยค่ะ สมัยยุคสมัยก่อนๆเนี่ยเขาได้มีการสะสมองค์ความรู้แล้วก็มีการถ่ายทอดทักษะออกมานะคะ ในรูปแบบของสิ่งของเครื่องใช้ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างภูมิปัญญาไทยนะคะ ที่เราควรรู้กันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นในด้านของภาษาและวรรณกรรมนะคะ ก็ได้แก่พวกสุภาษิตนะคะคำพังเพย เพลงพื้นบ้านปริศนาคำทายเนี่ยค่ะ ที่เราได้เรียนในวิชาภาษาไทยพวกคำพังเพยแบบนี้ค่ะ ที่เราชอบเอามาพูดกัน เราไปถึงเพลงพื้นบ้าน เพลงกล่อมเด็กเนี่ยค่ะ เมื่อตอนเด็กๆที่คุณปู่คุณย่าหรือพ่อแม่เนี่ยมีการกล่อมให้เราฟังนะ ต่อไปด้านประเพณีนะคะ ประเพณีเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ สร้างเสริมความสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนหรือครอบครัวก็ได้ ประเพณีบางอย่างเนี่ยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาไทยของ ของคนไทยในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นในวันสงกรานต์แบบนี้ค่ะ เราก็มีการ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ถูกไหมคะ ก็เป็นลักษณะของภูมิปัญญาไทยชนิดหนึ่งที่มีการ ปฏิบัติกันมาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆนั่นเองค่ะ ด้านศิลปะวัตถุและก็ศิลปกรรมนะคะ ก็ได้แก่พวกจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ตามวัดต่างๆที่เราเคยได้เห็นนะคะ รวมไปถึงการทำเครื่องปั้นดินเผาการแกะสลักนะคะแล้วก็ทางภาคเราก็จะเป็นเกี่ยวกับหนังตะลุงนั่นเอง นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเหมือนถ้ามาภาคใต้เนี่ย ในด้านของศิลปะวัฒนธรรม หรือศิลปกรรมเนี่ยก็อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นมโนรา หนังตะลุงถูกไหมคะ นั่นคือของภาคใต้ ถ้าหากเป็นของภาคอีสานก็อาจจะเป็นพวกหมอลำนะคะ พวก แล้วก็ถ้าภาคกลางก็อาจจะเป็นลิเกอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นคือในด้านของศิลปะวัตถุ หรือศิลปกรรมที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญานั่นเองค่ะ ในด้านของการแต่งกายก็เช่นเดียวกันค่ะ การแต่งกายก็แสดงให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกัน เพราะว่าในด้านของการแต่งกายนะคะ อะไรบ้างที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาไทยก็คือการทอผ้าไหม หรือการทอผ้าฝ้าย หรือการทำสิ่งทอต่างๆเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทั้งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือภูมิปัญญาไทยแล้วยังเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนั้นๆ หรือภูมิภาคนั้นๆด้วยนะคะ ทีนี้มาดูในด้านของอาหารนะคะ ด้านอาหารก็ยังจัดได้ว่าเป็นตัวอย่างของภูมิปัญญาไทยนั่นเอง ก็ในด้านของการจัดประดับตกแต่งอาหารนะคะ ให้มีความสวยงาม การแกะสลักด้วยความประณีต การจัดเลี้ยงอาหารแบบขันโตกนะคะ ของทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าขันโตกนะคะ ด้านอาหารที่ขึ้นชื่อของไทยอย่างเช่นอะไรบ้างคะ อ่า ต้มยำกุ้งเนี่ยเราจะรู้จัก เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบพูดถึงกันถูกไหมคะ ผัดไทยถ้าเป็นของ ภาคใต้ก็จะเป็นแกงเลียงข้าวยำปักใต้นะคะรวมไปถึงพวกข้าวซอยหรือส้มตำแบบนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงทางด้านภูมิปัญญาไทยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปในด้านของเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากินนะคะ อย่างเช่นการประดิษฐ์กระเดื่องสำหรับตำตำข้าวนะคะ การทำเครื่องมือจับสัตว์นะคะ อย่างอันนี้เราจะเห็นบ่อยเลย มันเป็นภูมิปัญญาไทยชนิดหนึ่งนะคะ ที่บางทีเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยมีมีการ ประดิษฐ์หรือทำขึ้นมาเองได้เลย เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการสั่งสมความรู้ประสบการณ์รวมไปถึงทักษะเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้ถูกไหมคะ อย่างเช่นพวกแหพวกอวนพวกยอแบบนี้ค่ะ ถ้าแบบแถวบ้านเราหรือที่แบบ ถ้าพื้นที่บ้านเราเป็นพื้นที่ของการทำนา หรือเป็นพื้นที่ลุ่มที่มีแม่น้ำแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีการดำเนินชีวิตโดยการหาปลาถูกไหมคะ จับปลาแบบนี้ค่ะ เขาก็ต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการทำมาหากิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือเกิดจากการนำความรู้รวมไปถึงทักษะต่างๆที่เขาได้ประสบพบเจอมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เห็นไหมว่า อาจจะใช้มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเลยพวกอุปกรณ์แบบนี้ค่ะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะคะ ในด้านของที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ได้แก่การคิดรูปแบบรวมถึงวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน คนสมัยก่อนเนี่ยค่ะ เขาจะเน้นพวกทักษะหรือประสบการณ์ที่เขาพบเจอมาเนี่ยค่ะนำมาใช้ นำมาคิดรูปแบบ นำมาหาวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน ให้มีความเหมาะสมและสัมพันธ์กันของลักษณะภูมิประเทศถูกไหมคะ รวมไปถึงลักษณะภูมิอากาศด้วย อย่างเช่น ถ้าเป็นรูปแบบบ้านทรงไทยโบราณ ซึ่งมี ใต้ถุนสูงหลังคามีหน้าจั่วสูงก็จะเหมาะกับภูมิอากาศในประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองที่มีอากาศร้อนนะคะ รวมถึงมีอากาศหนาวในบางช่วงนะคะ ถ้ามีการสร้างบ้านแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้สะดวกนั่นเอง ต่อไปในด้านของสมุนไพรและการแพทย์แผนไทย อันนี้เราจะคุ้นเคยกันเลยนะคะ เกี่ยวกับในด้านของภูมิปัญญานะคะ ก็คือคนไทยเนี่ยหรือ คนเฒ่าคนแก่ในยุคสมัยก่อนเนี่ยค่ะ การรับการรักษาหรือการใช้ยาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ทั่วถึง เขาจึงมีการนำเอาส่วนประกอบต่างๆ ส่วนต่างๆของพืชสมุนไพรที่เขาสามารถหาได้ตามบ้านเรือนแบบนี้ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยทุกบ้านก็อาจจะต้องใช้สมุนไพรนี้ เพราะว่านอกจากจะใช้ทำเป็นอาหารแล้วก็สามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้นะคะ รวมไปถึงการนำไปใช้เป็นยาฆ่าแมลงได้ด้วย เช่นเปลือกใบและผลของสะเดานะคะ ตะไคร้หอมพวกนี้นั่นเอง แล้วก็พืชหลากหลายอย่างพวกอะไรอีก ตะไคร้หอม ใบเตย ขมิ้น กะเพราแบบนี้ค่ะ มันดูมันเป็นพืชผักสวนครัว แต่ว่าบางพืชบางชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาเป็นสรรพคุณทางสมุนไพรก็ได้นะคะ รวมไปถึงแพทย์แผนไทยนะคะ ตั้งแต่เดิมนะคะ มีการนวดนะคะ แบบนวดกดจุดอะค่ะ เพื่อรักษาโรคต่างๆ ที่เราเคยเห็นแบบหมอบ้านที่เป็นหมอนวด ถ้าเป็นภาษาใต้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหมอบีบถูกไหมคะ ที่แบบจับเส้นอะไรแบบนี้ก็คือเขาเป็น สิ่งที่เรียกว่าภูมิปัญญาได้เช่นเดียวกัน เพราะเขาก็ต้องใช้ความรู้ทักษะที่สะสมมารวมถึงประสบการณ์เหล่านี้ค่ะมาใช้ แล้วเราจะอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของไทยเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเราจะต้องมีความสนใจนะคะ ศึกษาภูมิปัญญาไทยในด้านต่างๆนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายนะคะ อาจจะ นำแหล่งข้อมูล ถ้าเป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องอยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านเราด้วยถูกไหมคะ อย่างเช่นหมอแพทย์แผนไทย หรือเกี่ยวกับการจักสานเนี่ยค่ะ ก็ล้วนแต่เป็นภูมิปัญญาไทยนั่นเอง เราก็สามารถดูในท้องถิ่นของเราได้ด้วย สองนะคะ อธิบายคุณค่าความสำคัญของภูมิปัญญาไทย และแสดง และแสดงความภาคภูมิใจให้คนทั่วไปได้รับทราบ เพื่อให้เกิดการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยร่วมกันนั่นเองค่ะ สาม เผยแพร่ข้อมูลภูมิปัญญาไทยด้วยวิธีต่างๆ อย่างเช่น จัดนิทรรศการเผยแพร่ข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ สี่ ชักชวนผู้อื่นให้เข้าร่วมในกิจกรรม เพื่อส่งเสริมด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาไทยนั่นเองค่ะ อ่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยได้ทำใบงานที่หกนั่นเองค่ะ